บอกว่าต้องคุมไขมัน เพราะเดี๋ยวคอเลสเตอรอลขึ้น ถูกไหมคะ พี่รู้ไหมคะว่าจริงๆเซลล์ทุกเซลล์ของเรา ถ้าไม่มีคอเลสเตอรอลเราตายนะคะ เพราะอะไร เพราะว่า ปราการเซลล์ของเราหรือกรอบล้อมรอบเซลล์ของเรามันทำมาจากคอเลสเตอรอล ถ้าเราคอเลสเตอรอลต่ำหรือเราไม่กินไขมันเลยเนี่ย ร่างกายเรามันจะอ่อนแอมากนะคะ ไขมันมีทั้งไขมันดีและไขมันไม่ดี แต่จริงๆคนที่เป็นโรคไขมันสูงส่วนใหญ่มาจากน้ำตาลค่ะ หรือมาจากการที่เรากินอาหารเยอะเกิน อาหารที่เรากินสมมติเมื่อกี้ส้มบอกว่าส้มกินได้ประมาณ 1,500 แคลอรี่ถูกไหมคะ ถ้าเกิดสมมติส้มกินไป 1,600 แคลอรี่เนี่ย ไม่ว่าจะส้มจะกินคลีน ไม่ว่าจะกินคีโต้หรือจะกินอาหารดีแค่ไหน ไอ้100 แคลอรี่ที่มันเหลือมา ร่างกายจะเอาไปเก็บเป็นไขมันอัตโนมัติ ทันทีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ป่วยเป็นโรคไขมันสูงจริงๆแล้วหรือไขมันพอกตับ จริงๆแล้วคือส่วนใหญ่ก็คือกินน้ำตาลเยอะเกิน คือกินหรือกินแคลอรี่เยอะเกิน หรือกินอาหารมากเกินความจำเป็น โดยที่ไม่ได้ออกกำลังกาย การเลือกไขมันดีหรือไม่ดี พยายามเลือกไขมันที่มาจากธรรมชาติมากที่สุด อย่าไปใช้น้ำมันถั่วเหลือง นะคะเพราะจริงๆน้ำมันถั่วเหลืองมันเป็นไขที่เขาปรับ เติมไนโตรเจนมาแล้วมันไม่ธรรมชาติ ส้มจะใช้น้ำมันหมู น้ำมันหมูนะคะ น้ำมันหมูดีมาก ทำผัดร้อนๆ ส้มจะใช้เนย ผัดร้อนๆ แต่ถ้าเกิดผัดที่อุณหภูมิไม่สูงมาก ใช้น้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะ ได้เหมือนกันนะคะ ก็คือน้ำมันแต่ละชนิดมันก็ให้ผลต่างกัน ไขมันเป็นสารอาหารที่ร่างกายจำเป็นต้องใช้นะคะ อย่าไปงด อย่าไปกลัวฉันกินแบบ แล้วมันจะคอเลสเตอรอลจะขึ้น แค่เลือกไขมันให้ถูก แค่นั้นเอง
เมื่อกี้ไอ้น้ำมันรำข้าว
น้ำมันรำข้าวทำได้เลยค่ะ ได้เลย ส้มเอามาทอด ค่ะ
แต่น้ำมันรำข้าวที่มันผ่านคำว่าผ่านกรรมวิธี
ผ่านกรรมวิธี
มันผ่านทุกตัวเลย
จริงๆน้ำมันทุกตัวผ่านกรรมวิธี แต่ผ่านกรรมวิธีแบบไหน อีกเรื่องหนึ่ง ส้มจะระวังเรื่องของ ส้มจะไม่ค่อยใช้น้ำมันเยอะ ถ้าเป็นไปได้ หรือใช้ความร้อนที่ไม่สูงมาก นะคะ จริงๆการที่เราใช้อุณหภูมิสูงๆในการทำอาหาร มันก็ทำให้อาหารนั้นร้อนขึ้น ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็พยายามใช้อุณหภูมิกลาง แล้วก็ใช้น้ำมันที่แบบ ลองศึกษานิดนึงว่าแบบน้ำมันที่ไหนใช้แล้วปลอดภัย น้ำมันดอกทานตะวันก็พอได้นะคะ พอได้
ถ้าเราไม่ทานน้ำตาลทรายเรียกไปน้ำตาลโตนดพวกเนี้ยน้ำตาลมะพร้าวอย่างเงี้ย
มันคือน้ำตาลเหมือนกันค่ะ น้ำตาลไม่ว่าจะมาจากธรรมชาติแค่ไหนคือน้ำตาล แต่จริงๆอ่ะเราไม่จำเป็นต้องไประวังแบบกลัวมากก็ได้ เพราะจริงๆน้ำตาลมันอยู่กับอาหารมานานแล้ว เพียงแต่ว่าเวลาเราทานนะคะเราปรุงอะ ถ้าสมมติว่า กินน้ำตาลโหนดช้อนหนึ่ง กับเอาน้ำตาลโตนดช้อนหนึ่งไปใส่ไว้กับผัดผักบุ้งร่างกายดูดซึมต่างกัน ระวังประมาณนี้ก็พอคือพยายามกินผักเยอะขึ้นมันจะได้ดูดซึมช้าลงประมาณนี้ค่ะ
ที่เป็นปุ่มๆตามนี้
ที่มันขึ้นปูดๆอ่ะ
เป็นก้อนๆควรกินอะไรควรกินนี่ได้ไหม
ใช่ พี่ กินได้ กินได้จริงๆคนไทยอ่ะ ถ้าไม่ได้เป็นโลเลือดจางคู่กับความดันต่ำต้องคู่กันนะถ้าเป็นอย่างใดอย่างหนึ่งกินได้ถ้าคู่กันเมื่อไหร่คือเป็นคนเย็นทันทีคนเย็นส้มจะไม่แนะนำให้กินหรือเป็นไทรอยด์ต่ำกรณีพิเศษส้มจะไม่ค่อยกินอย่างส้มเป็นไทรอยด์ต่ำแต่ว่าเป็นไทรอยด์ต่ำเพราะความเครียดส้มก็จะกินได้แต่มันก็จะมีวิธีการกินที่พิเศษกว่าคนอื่นเขา แต่ส่วนใหญ่โรคแบบอย่างเงี้ยค่ะไขมันความดันเบาหวานโรคเกาต์โรคไตโรคเกาต์ถ้าคุณผู้ชายที่บ้านเป็นกินปุ๊บ หายปวดเลยอ่ะ มันขับออกแบบสุดๆอ่ะ น้ำยานางขับกรดยูริกดีมากค่ะ
เวลาคนสูบบุหรี่จัดๆเนี่ย เขาบอกให้หยุดก็ไม่หยุดเนี่ยน้ำพวกนี้มันจะไปล้างอะไรได้ไหม
ล้างช่วยได้ค่ะอันนี้ส้มไม่แน่ใจว่าสารที่มาจากบุหรี่จะได้ขนาดไหนนะคะแต่ส้มมี case study เคสหนึ่งคือ คุณลุงส้มทำแท่นเจาะน้ำมันของ ถ้าเกิดก่อนที่จะลงแท่นทุกครั้งเขาจะต้องมีการตรวจปริมาณสารเคมีและการทำงานของตับแล้วก็ไตทุกครั้งก่อนลงแท่นถ้าไม่ผ่านเขาจะสั่งหยุดงาน คุณลุงส้มอยู่ที่เชียงใหม่ มีอยู่ คือเขาจะโดนสั่งหยุดงานบ่อยมากคือจริงๆเวลาเขาลงแท่นอ่ะก็คือบางทีก็จะลง2อาทิตย์บางคนจะลงเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ คุณลุงส้มจะโดนสั่งหยุดงานบ่อยแล้วคุณพ่อก็ไปเยี่ยมพอดี ก็เลยอ่ะให้ไปกิน หลังจากนั้นมาไม่เคยโดนสั่งหยุดอีกเลย มันขับสารเคมีออก เพราะเวลาเขาไปเจาะน้ำมันมันจะมีไอเคมีคิดว่าก็น่าจะได้นะคะแต่ไม่แน่ใจเพราะส้มยังไม่มี case study เป็นแบบที่เคยสัมผัสนะคะ
น้ำตัวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะกินสีเขียวนะคะ
เอาไปผสม
สีชมพูนี่กินแบบ
สีชมพูส้มจะชอบกินก่อนนอน
เครียดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะหรือ ไม่ได้เป็นโรคอะไรเยอะแต่ว่ากินเพื่อดูแลสุขภาพ เพราะว่าสีชมพูมันจะหอมกว่าอาจจะกินง่ายกว่ากินเหมือนชาดอกไม้เด็กๆจะชอบ หรือคนวัยรุ่นที่เขากินสมุนไพรยากสีชมพูกินได้แน่นอนค่ะ
ชมพูนี้กินง่าย
ใช่คือทำมาเอาใจคนกินสมุนไพรยากโดยเฉพาะเลย แต่ว่าสีชมพูก็ยังมีผักเชียงดาอยู่นะคะก็ยังมีสารที่ช่วยทำให้คุมน้ำตาลได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าเด็กสมัยนี้ก็กินน้ำตาลเยอะก็ใส่ไปด้วย ค่ะ
อ๋อแสดงว่าตัวนี้เหมาะคนเบาหวานทานก็ดี
ใช่ค่ะถ้าเบาหวานอ่ะ
น้ำตาลสะสม มากครับ
ถ้าน้ำตาลสะสมมากๆเดือนแรกกินไปเจาะเลือดแล้วน้ำตาลจะขึ้นทุกคนนะคะ อันนี้เป็นแบบเป็นเรื่องปกติเพราะว่าอะไรน้ำตาลที่มันสะสมมันจะสะสมตามข้อกระดูก ใช่ไหมคะเวลาที่กินน้ำสกัดตัวนี้เข้าไปมันจะไปคุ้ยออกมันจะฟุ้งเข้าไปในกระแสเลือดทำให้มันขับออก แต่เขาจะไม่มีอาการน้ำตาลขึ้นนะคะแม่ชีที่ส้มถวายไปก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเป็นเบาหวานมาเป็น10ปีแนะนำว่ากินแล้วอย่าเพิ่งไปตรวจรอสัก2เดือนเดี๋ยวหมอจะสั่งยาเพิ่ม2เดือนปุ๊บลงทุกคน ค่ะ
คือของคุณยายนี่เวลาไปหาหมอเนี่ยค่ะหมอปองอ่ะ
ค่ะ
เขาตรวจแล้วที่จริงไม่เป็นโรคอะไรไงแต่ว่ารู้สึกว่าเขาบอกว่าโรคเครียดแต่เราไม่รู้ตัว
ค่ะ <laughs>
ไม่มีโรคความดันเบาหวานอะไรแต่โรคเครียดเราไม่รู้ตัว
ไอ้โรคเครียดเนี่ยยากมากเลยนะคะ
เราไม่รู้ตัวไงคะมันสะสมมานาน
อืม
แล้วทีนี้ตอนนี้ก็กำลังรักษาอยู่ว่าพอมันเครียดมากแล้วมันจะปวดเมื่อย
ใช่
มันปวดมันดึงร่างกายเราทรมานเลยค่ะ
นี่คือฮอร์โมนความเครียดค่ะปุ๊บเครียดปุ๊บปวดเลยใช่ค่ะ
คือปกติเป็นคนฝังเหล็กอยู่ตรงนี้เคยผ่าตัดอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้หมอเขาก็เลยบอกว่าเออมันเป็นหินปูนดึงหรือเปล่า
อา
แต่ มันไม่ใช่
จริงๆอะเอาง่ายๆส้มจะบอกว่าเราเป็นคนที่รู้จักร่างกายเราดีที่สุด
ควรคือบำบัด
หมอเขารู้วิธีการรักษาแต่เขาไม่รู้จักตัวเราเขาไม่ได้มานั่งดูว่าวันแต่ละวันเรากินอะไรบ้าง เราทำอะไรบ้างเราเครียดขนาดไหนเพราะฉะนั้นบางทีตัวเราจะเป็นหมอตัวเองให้ดีที่สุดเราวิเคราะห์ตัวเองได้ ทำไมความเครียดถึงอันตรายทำไมส้มถึงมาย้ำวันนี้ว่าเราต้องเริ่มที่จะดูแลจัดการความเครียดเพราะเวลาที่มันสะสมมามันจัดการยากมาก คนที่เป็นโรคประจำตัวเยอะๆอย่างของส้มเนี่ยก็เป็นไทรอยด์เพราะเครียด จะมานั่งบอกว่าคือบอกให้พี่เลิกหวานง่ายไหมคะ บอกให้พี่เลิกเครียดยากกว่า เพราะอะไรแค่เครียดยังไม่รู้ตัวจะเลิกเครียดยังไง
คือมันสำคัญคือเราเครียดแต่เราไม่รู้ตัวว่าเราเครียดอะไรเงี้ย
อา ใช่
ก็เลยหมอเขาก็ซักไซมาตั้งแต่เด็ก
<laughs>
ตั้งแต่เด็กแต่งงานอยู่กับสามียังไงอ่ะอ๋อหมอรู้ละ อย่างเงี้ยคือเราเครียดเป็นกับสามีอะไรเลิกกับสามีอะไรอย่างเงี้ยไง
แต่
ก็เลยตั้งแต่นั้นมาหมอก็เลย รักษาที่แบบว่าเขาบอกว่าแนวเครียดเขาให้บำบัดแบบเป็นร้องเพลงอะ
ใช่ อาใช่ๆจริงๆนี่คือเรื่องจริง
ปวดกระดูกปวดทรมานมากเลยอ่ะ
บาง อืมใช่ใช่ค่ะตอนที่ส้มเครียดมากๆก็คือปวดทั้งตัวเลยปวดช่วงไหนที่แบบเริ่มเครียดปุ๊บจะรู้สึกเลยว่าแบบมันจะปวดตามข้อ
แต่ไปหาหมอปัจจุบันนี้ไม่เจอ ใช่มันหงิกเลยค่ะมันหงิกในตัวเรา
ใช่ใช่ค่ะแล้วกล้ามเนื้อจะตึงมาก
ใช่
แบบนั้นเลยค่ะจริงๆ
มันต้องพ่นใส่ต้นไม้
ส้มมีอีกวิธีหนึ่งที่ส้มคิดว่าได้ผลแบบไม่ต้องไปพ่นใส่ต้นไม้เผื่อต้นไม้มันตายนะพี่เนาะ <laughs> บางทีเวลาเราเครียดมากๆอะค่ะ วันนั้นเมื่อกี้เราพูดกันอะว่าแบบบางคนเครียดมากเครียดทั้งวันแต่ไม่รู้ว่าเครียดเพราะอะไรขอให้ได้เครียดอะหรือแบบบางทีฉันรู้นะว่าเครียดแต่เครียดเพราะอะไรมันจัดการไม่ได้เพราะเราไม่รู้ว่าเราเครียดเพราะเรื่องอะไรถูกไหมคะ หาเวลาสัก10นาที5นาทีก็ได้ค่ะ5นาที นั่งนิ่งๆกับตัวเองปิดทุกอย่างให้หมดเลยนะห้ามเปิดเพลงห้ามเปิดเอาโทรศัพท์ไว้นอกห้องด้วยนะคะพี่
อันนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วอยู่บ้าน
กระดาษ1แผ่นค่ะดินสอ1แท่งปากกาก็ได้
จดลงไป
เขียนเลยว่า พูดกับตัวเองอะวันนี้เครียดมากเลยสักพักมันจะออกมาเองค่ะว่าเราเครียดเพราะอะไร ทำไมถึงเครียดพอพี่รู้ไหมว่าเวลาที่เราเขียนความเครียดของเราลงในกระดาษพอมันเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนเราเห็นมันได้อะ แทบจะไม่เครียดเลยนะ ถ้าให้หนำใจกว่านั้นนะคะขยำแผ่นนี้โยนลงถังขยะไปด้วยค่ะเป็นการโยนความเครียดทิ้งไปมันเป็นหลักจิตวิทยาที่ work มาก เพราะบางทีอะไรที่มันอยู่ในสมองเราบางทีมันเล่นวนเวียนวนเวียนเราหาจุดเริ่มต้นและจุดจบมันไม่ได้ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่ลงไปในกระดาษปุ๊บ หุยบางทีไอ้ที่เครียดมาทั้งวันอะหนึ่งบรรทัดก็จบแล้วอะเครียดทำไม ถูกไหมบางทียังส้มมาบางทีนะยังนั่งว่าตัวเองเครียดอะไรวะเนี่ย เรื่องแค่เนี้ย ถ้านั่งเขียนตั้งแต่ตอนเช้าคือหายไปแล้วอะ
อันนี้เขียนแล้วเก็บไว้
จริงๆถ้าเขียนแล้วเก็บไว้ก็ได้นะคะ
เอาไว้อ่านเวลา
เอามานั่งอ่านว่าแบบโอ้สมัยก่อนฉันเคยเครียดแบบนี้เลยเนี่ยตลกอีกตลกไปได้อีกนะคะก็แล้วแต่ของส้มนี่เวลาเครียดมากๆคือขยำลงถังขยะไปเลยเหมือนกับเป็นตัวแทนว่าฉันทิ้งความเครียดลงไปแล้วนะอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าลองไปทำดูก็ได้ค่ะพี่บางทีเราเก็บไว้ในสมองเราเยอะอะ เก็บไว้เยอะเกินมันเต็ม
ก่อนโอ้ยเก็บเยอะมากเก็บแล้วเราก็รักษาความภาพพจน์ดีเนาะ หน้าตาเบิกบาน
<laughs> หน้าตาเบิกบาน
แต่ว่าวันไหน <laughs> ก็ออกไปข้างนอกก็
<laughs>
เบิกบานเบิกบาน
เบิกบาน
<laughs> พอกลางคืนแบบมันเหนื่อยแล้วมันร้องไห้ห่มผ้าห่มร้องไห้กับตัวเอง
มีอีกทางหนึ่งค่ะที่บางทีเขียนอาจจะไม่พอ อันนี้ส้มเพิ่งไปเรียนมานะจริงๆก็ส้มเริ่มใช้แต่ส้มจะเขียนตอนเช้าเพราะว่าส้มเป็นคนที่ตื่นเช้ามาก็จะชอบเริ่มต้นวันใหม่ที่แบบ บวกๆนะคะแต่ถ้าเกิดสมมติยังมีปัญหาเครียดอยู่ก่อนนอนพี่ลองทำอย่างนี้ค่ะเขียนในสิ่งที่เราเครียด อีกอย่างหนึ่งทำเป็น2 list นะเขียนในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราขอบคุณที่ทำให้วันนี้ เรายังมีชีวิตอยู่ สิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นกับในชีวิตเราบางทีเราโฟกัสแต่เรื่องที่มัน negative มันลบ ชีวิตเรามันก็จะลบไปด้วย3อย่างที่เรารู้สึกว่าเราควรจะปรับปรุงได้เราเครียด3อย่างสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในชีวิตเราวันนี้มันจะเป็นการบังคับให้เราเริ่มมองหาสิ่งดีๆที่เกิดในชีวิตเราได้บางทีแบบโอ้โหคิดไม่ออกเลยอะ คืออะไรดีอ่ะ อ๋อ วันนี้ไปขึ้นรถไฟฟ้ามา เอ้ย เห็นว่ามีคนนึงเขาลุกให้คนแก่นั่ง เอ้ย ก็เป็นสิ่งดีๆอย่างหนึ่ง มันจะเริ่มคิดแล้วอะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มสังเกตสิ่งที่มันเป็นสิ่งบวกในชีวิตเรามากขึ้น เพราะเราจะต้องเอาไปเขียนก่อนนอน ให้เขียนสิ่งลบก่อน แล้วให้เขียนสิ่งบวกทีหลัง แล้วเราจะนอนหลับด้วยความคิดที่มันเป็นบวก แต่ของส้มเนี่ย ส้มจะทำตอนเช้า เพราะกลางคืน ส้มเรียนหนังสือบางทีก็จะเหนื่อยแล้วก็หลับไปเลย ตอนเช้าก็จะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราบ้าง แล้ววันนี้เราอยากที่จะเป็นคนแบบไหน พอเราเริ่มต้นแบบนี้ทั้งวันเราจะมีพลังงานนั้นไปทั้งวันเลย ส้มจะบอกว่าวันนี้ฉันจะต้องก่อนมานี่ก็จะแบบวันนี้เราจะต้องเป็นคนที่ มีความรู้อยากจะเผยแพร่ให้คนอื่นนะคะ ถ่ายทอดพลังงานบวกให้กับคนอื่น เราก็จะตั้งปฏิญาณไว้ก่อนที่เราจะเริ่มต้นแต่ละวัน บางทีอะไรมาปุ๊บ เอ้ย วันนี้จะเป็นคนแบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันช่างมัน ไม่สำคัญ มันจะมาทำให้สิ่งที่เราอยากจะเป็นมันลดน้อยลงก็อย่าไปสนใจมันมาก
แต่เดี๋ยวนี้นะพอรู้แล้วไงรู้แล้วว่าเออมันเป็นเครียดหมอปองบอกอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าเครียดอะทีนี้ก็รู้ว่าถ้าสมมติว่าอะไรมากวนใจนิดนึงก็ช่างมันไม่สนฉันทำงานของฉันก่อน <laughs> บอกเองพูดเองนะค่ะพูดเองเลยค่ะ
ชีวิตเราอ่ะมีไม่กี่อย่างที่สำคัญจริงๆ ชีวิตเรามีไม่กี่อย่างที่สำคัญกับชีวิตเราค่ะ
ฉันไม่สนละ
เอาเก็บมาเยอะๆ มันจะทำให้สิ่งสำคัญในชีวิตเราลดความสำคัญลง นะ กินข้าวกันดีกว่า <laughs> ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไว้ทานข้าวด้วยกัน ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พอดีข้าวแม่ตาทำ